ว่าด้วยพระอรหันต์เปรียบเหมือนนา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ความว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนา ทายกทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนา ไทยธรรมเปรียบด้วยพืช ผลทานย่อมเกิดแก่การบริจาคไทยธรรมของทายกและปฏิคาหก พืชนาและการหว่านพืชนั้นย่อมให้เกิดผลแก่เปรตทั้งหลายและทายก เปรตทั้งหลายย่อมบริโภคผลนั้น ทายกย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทำกุศลในโลกนี้แล้ว อุทิศให้เปรตทั้งหลาย ครั้นทำความดีแล้วย่อมไปสวรรค์ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ใกล้กรุงราชคฤห์ ทรงปรารภเปรตซึ่งเคยเป็นบุตรเศรษฐีคนหนึ่ง จึงตรัสเรื่องนั้นดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในกรุงราชคฤห์ได้มีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีเครื่องอุปกรณ์แห่งทรัพย์ที่น่าปลื้มใจอย่างมากมาย สั่งสมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนหลายโกฏ ได้มีบุตรคนเดียวเป็นที่น่ารัก น่าชอบใจ เมื่อบุตรนั้นรู้เดียงสา บิดามารดาจึงพากันคิดอย่างนี้ว่า แม้ต่อไปในกาลข้างหน้า ถ้าเมื่อบุตรของเราจะใช้จ่ายทรัพย์ให้สิ้นเปลืองไปวันละหนึ่งพันทุกวัน สิ้นเวลาถึงร้อยปี ทรัพย์ที่เราสั่งสมไว้ก็ไม่หมดสิ้นไป จะประโยชน์อะไร ด้วยการที่จะให้บุตรนี้ลำบากในการต้องไปศึกษาศิลปะ ขอให้บุตรนี้จงมีความไม่ลำบากกายและจิต บริโภค สมบัติตามสบายเถิด ดังนี้แล้วจึงไม่ให้บุตรศึกษาศิลปะ เมื่อบุตรเจริญวัยแล้ว มารดาบิดาได้นำหญิงสาวแรกรุ่น ผู้สมบูรณ์ด้วยสกุล เป็นสาวและงดงามมาให้ เขาเป็นผู้เอิบอิ่มด้วยกามคุณ เขาอภิรมย์กับหญิงสาวนั้น ไม่ให้เกิดแม้ความคิดถึงธรรม ไม่มีความเอื้อเฟื้อในสมณพราหมณ์ และคนที่ควรเคารพ ห้อมล้อมด้วยพวกนักเลงกำหนัดยินดี ติดอยู่ในกามคุณห้า เป็นผู้มืดมนไปด้วยโมหะความหลง ให้เวลาผ่านไปอย่างไร้แก่นสาร เมื่อมารดาบิดาถึงแก่กรรมลง ได้ให้รางวัลและสิ่งที่ปรารถนาแก่นางรำนักร้องเป็นต้น ผลาญทรัพย์ให้วอดวายไป โดยกาลไม่นานเท่าไหร่นัก ก็กลับกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว เที่ยวขอยืมเงินเลี้ยงชีวิต จนกระทั่งว่ายืมหนี้ใครไม่ได้อีก เวลาเมื่อถูกพวกเจ้าหนี้ทวงถาม ก็ต้องชดใช้โดยการให้ที่นาที่สวนและเรือนเป็นต้นของตน แก่พวกเจ้าหนี้เหล่านั้น ถือชามกระเบื้องเที่ยวขอทานกิน พักอยู่ที่ศาลาคนอนาถาในพระนครนั้นนั่นแล ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง พวกโจรมาประชุมกันที่ศาลา เมื่อเห็นเขาแล้ว ได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า นายผู้เจริญ ท่านจะมีประโยชน์อะไร ด้วยการเป็นอยู่ลำบากอย่างนี้ ท่านยังเป็นหนุ่ม มีเรี่ยวแรงกำลังก็สมบูรณ์ เหตุไฉนท่านจึงอยู่เหมือน มีมือเท้าพิกลพิการ มาเถิด มาร่วมกับพวกเรา เที่ยวปล้นทรัพย์พวกชาวบ้าน แล้วจะเป็นอยู่สบายดี ชายคนนั้นพูดว่า เราไม่รู้วิธีการทำโจรกรรม พวกโจรตอบอย่างไม่เป็นไร พวกเราจะสอนให้เธอ ขอให้เธอจงเชื่อฟังคำของพวกเราอย่างเดียว ชายนั้นรับคำแล้ว ได้ไปกับพวกโจรเหล่านั้น ลำดับนั้น พวกโจรเหล่านั้น ใช้ให้เขาถือค้อนใหญ่ ตัดช่องย่องขึ้นเรือน สั่งให้เขายืนตรงที่ปากช่องแล้วสอนว่า ถ้าคนพวกอื่นมาในที่นี้ เจ้าจงเอาไม้ค้อนนี้ทุบผู้นั้นทีเดียวให้ตายเลย เขาเป็นคนโง่เขลา ไม่รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ได้ยืนอยู่แต่ในที่นั้น มองดูทางมาของคนเหล่าอื่นอย่างเดียว ฝ่ายพวกโจรเข้าไปยังเรือนแล้ว ถือเอาสิ่งของที่ควรถือเอาไปด้วย พอพวกคนในเรือนรู้ตัวเท่านั้น ก็พากันหนีไปคนละทิศละทาง พวกคนในเรือนลุกขึ้นต่างก็พากันวิ่งขับโดยเร็ว พร้อมกับแลข้างโน้นข้างนี้ เห็นชายคนนี้ยืนอยู่ตรงช่องประตู จึงร้องตะโกนว่า เฮ้ย คนร้าย แล้วพากันจับไว้ เอาไม้ค้อนเป็นต้น ทุบมือและเท้าแล้ว นำไปกราบทูลแสดงแด่พระราชาว่า ขอเดชะ คนนี้เป็นโจร ข้าพระองค์จับได้ที่ปากช่องทาง พระราชาทรงมีพระบัญชาให้ผู้รักษาพระนครลงโทษด้วยพระราชดำรัสว่า จงตัดศีรษะของผู้นี้ ผู้รักษาพระนครรับสนองพระราชโองการแล้ว จึงจับชายคนนั้น แล้วให้มัดมือไพล่หลังอย่างมั่นคง ให้ตะเวนเข้าผู้ถูกคล้องคอด้วยพวงมาลัยสีแดง ห่างๆมีศีรษะเปื้อนด้วยผงอิฐ ตามทางที่เขาแห่ด้วยกองตีประจานโทษ จากทางรถบรรทุก จากทางสี่แพร่งบรรจบทางสี่แพร่งแล้ว ให้เฆี่ยนด้วยหวาย พางนำไปยังสถานที่ประหารชีวิต ประชาชนพากันแตกตื่นว่า ในพระนครนี้เขาจับโจรปล้นสะดมคนนี้ได้ ก็สมัยนั้นในพระนครนั้น มีหญิงงามเมืองคนหนึ่ง ชื่อว่า กุรสายืนอยู่ที่ปราสาทมองไปตามช่องหน้าต่าง เห็นชายคนนี้ถูกนำไปอย่างนั้น เธอเคยถูกชายผู้นั้นเลี้ยงดูบำเรอมาในกาลก่อน จึงเกิดความสงสารชายคนนั้นขึ้นมา ชายคนนี้เคยเสวยสมบัติอันเป็นมากในพระนครนี้เอง บัดนี้ถึงความพินาศวอดวายถึงเพียงนี้ จึงส่งขนมต้มสี่ลูกและน้ำดื่มไปให้ และได้แจ้งให้ผู้รักษาพระนครทราบว่า ขอเจ้านายจงรอจนถึงชายผู้นี้กินขนมต้มเหล่านี้แล้วดื่มน้ำก่อนค่อยลงโทษ ครั้นในระหว่างนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะตรวจดูด้วยทิพจักษุ เห็นชายคนนั้นจะถึงความวอดวาย ด้วยแรงกรุณาเตือนใจคิดว่าชายคนนี้ไม่เคยทำบุญ ทำแต่บาป เพราะฉะนั้นชายผู้นี้จะเกิดในนรก ครั้นพอเข้าไป เขาถวายขนมต้มและน้ำดื่มแล้ว จะเกิดเป็นภุมมเทวดา ไฉนหนอ เราจะพึงเป็นที่พึ่งของชายผู้นี้ ดังนั้นแล้วได้ไปปรากฏข้างหน้าของชายผู้นั้น ในขณะที่เขานำน้ำดื่มและขนมต้มไปให้ ครั้นเขาเห็นพระเถระมีจิตเลื่อมใส คิดว่าเราผู้จะถูกคนเหล่านี้ฆ่าให้ตายในบัดนี้จะมีประโยชน์อะไร ด้วยขนมต้มที่เราจะกินเข้าไป ก็ผลทานนี้จะเป็นเสบียงสำหรับคนไปสู่ปรโลก เขาถวายขนมต้มและน้ำดื่มแต่พระเถระ พระเถระเพื่อจะเจริญความเลื่อมใสของชายผู้นั้น เมื่อชายผู้นั้นกำลังดูอยู่นั่นแล พระเถระจึงนั่งในที่นั้นฉันขนมต้มและน้ำ แล้วลุกจากอาสนะหลีกไป ฝ่ายชายผู้นั้นถูกเพชฌฆาตนำตัวไปสู่ที่ประหาร แล้วให้ถึงการตัดศีรษะ ด้วยบุญที่เขาทำไว้ในพระมหาโมคคัลลานะเถระ ผู้เป็นพระอรหันต์อันเป็นบุญเขตอย่างยอดเยี่ยม สามารถนำเขาให้มีคุณสมบัติเป็นผู้ควรที่จะไปเกิดในเทวโลกชั้นสูง แต่เพราะเหตุที่เธอมีจิตเศร้าหมองในเวลาใกล้จะตาย เพราะความเสน่หาที่มุ่งถึงนางสุรสาว่าเราได้ไทยธรรมนี้เพราะอาศัยนางสุรสา ฉะนั้นเมื่อจะเกิดเป็นหมู่เทพชั้นต่ำ จึงเกิดเป็นลูกเทวดาที่ต้นไทรใหญ่ มีร่มเงาอันสนิท อันเกิดแทบภูเขา อาจารย์บางพวกกล่าวว่า ได้ยินว่าถ้าในปฐมวัย เขาจักได้ขวนขวายในการดำรงวงศกุลไซ เขาจักเป็นผู้เลิศกว่าเศรษฐีทั้งหลาย ในพระนครนั่นเอง ถ้าขวนขวายในมัชฌิมวัย เขาจักเป็นเศรษฐีวัยกลางคน ถ้าขวนขวายในปัจฉิมวัย เขาก็จักเป็นเศรษฐีในวันสุดท้าย แต่ถ้าในปฐมวัยเขาจักได้บวชไซร้ เขาก็จักได้เป็นพระอรหันต์ ถ้าบวชในวัย มัชฌิมวัย เขาก็จักได้เป็น พระสกทาคามี หรือพระอนาคามี ถ้าบวชในปัจฉิมวัย เขาก็จักได้เป็นพระโสดาบัน แต่เพราะเขาคลุกคลีด้วยบาปมิตร เขาจึงเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา ยินดีแต่ในทุจริต เป็นคนไม่เอื้อเฟื้อในสกุลธรรม เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง ถึงความ ย่อยยับอย่างใหญ่หลวงโดยลำดับ เพราะสาเหตุที่ได้คบมิตรชั่ว โดยแท้แล ครั้นสมัยต่อมาเทพบุตรนั้นเห็นนางสุชาดา ไปสวนเกิด กามราคะเนรมิตให้มืด แล้วนำนางไปยังภพของตน สำเร็จการอยู่ร่วมกับนาง สิ้นเจ็ดวันและได้แนะนำตนแก่นาง มารดาของนางเมื่อไม่เห็นนาง ได้ร้องไห้พลางวิ่งผ่านไปข้างโน้นข้างนี้ มหาชนเห็นเข้าจึงกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้ามหาโมคคัลลานะ เป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก จะพึงรู้คติของนาง แม่พึงเข้าไปหาท่านแล้วไต่ ถามเถิด นางรับคำแล้วเข้าไปหาท่าน ถามความนั้นพระเถระกล่าวว่า ในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม ในพระเวฬุวันมหาวิหาร เธอจักเห็น บุตรี ณท้ายที่สุดแห่งบริษัท ลำดับนั้น นาง สุรสาได้กล่าวกับเทวบุตรนั้นว่า ข้อที่เราอยู่ในภพของท่านไม่สมควรวันนี้ เป็นวันที่เจ็ด มารดาของฉันเมื่อไม่เห็นฉัน ก็จักถึงความร่ำไรโศกเศร้า ดีละเทวดาท่านจงพาฉันไปที่นั่นนั่นเถิด เทพบุตรพานางไปพักไว้ท้ายบริษัท ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ในพระเวฬุวัน ได้ยืนอยู่ไม่ปรากฏตัว ลำดับนั้นมหาชนเห็นนางสุรสา แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า แม่สุรสาเธอไปไหนมาตลอด วันเท่านี้ มารดาของเธอ เมื่อไม่เห็นเธอก็ได้ถึงความร่ำไรโศกเศร้าเหมือนคนบ้า นางจึงแจ้งเรื่องนั้นแก่มหาชน และเมื่อมหาชนถามว่า อย่างไรบุรุษนั้น การทำความขวนขวายแด่บาปเช่นนั้น ไม่ได้ทำกุศลไว้เลย ยังเกิดเป็นเทพได้ นางสุรสา กล่าวว่าเขาได้ถวายขนมต้มและน้ำดื่มที่เราให้เขาแก่ท่านมหาโมคคัลลานะ ด้วยบุญนั้นจึงได้เกิดเป็นเทพบุตร มหาชนได้ฟังดังนั้น จึงได้เกิดอัศจรรย์จิตอย่างไม่เคยมี จึงได้พากันคิดว่า เขาได้กระทำบุญกรรมแม้น้อยในพระอรหันต์ ผู้ชื่อว่าเป็นบุญเขตอันยอดเยี่ยมของชาวโลก จึงนำให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร ดังนี้แล้วจึงได้เสวยปิติและโสมนัสอันโอฬาร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้น พระอัตถุปปติเหตุ นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงภาษิตคาถาเหล่านี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนา ทายกทายิกาทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนา ไทยธรรมเปรียบด้วยพืช ผลทานย่อมเกิด แต่การบริจาคไทยธรรมของทายกทายิกา ผู้ให้แก่ปฏิคาหกผู้รับนั้น พืชนาและการหว่านพืชนี้ย่อมให้เกิดผลแก่พวกเปรต และทายกทายิกาผู้ให้เปรตทั้งหลายย่อมพากันบริโภคผลนั้น ทายกทายิกาย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทายิกาทำให้กุศลในโลกนี้แล้ว อุทิศให้เปรตทั้งหลาย ครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสวรรค์